อะไรคือแม่ทัพ หัวมันอะคืออะไร ตีหัวหน้ามันเลยอย่าไปตีลูกน้อง เอ้ายังไม่รู้จักหัวหน้ามันคือใครแล้วจะทำยังไงนี่ หัวหน้ามันคือใคร นี่ยังไม่ใช่หัวหน้า หลงหลงหลง ไอ้ตัวหลงอะไรหัวหน้า อวิชชาไอ้ตัวหลงนั่นแหละ มันจะโกรธได้มันต้องหลงก่อนนะ จะลบได้ก็ต้องหลงก่อนนะ ไอ้ตัวหลงนี่แหละ ส่วนลูกน้องมันคือใคร ไอ้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแล้วก็ความคิดนี่คือลูกน้อง ลูกน้องมัน มันแค่มาเป็นลูกน้องก็อยากหลอกล่อให้เราหลงไอ้หัวหน้ามันเนี่ยคือหลง ใส่เลย ใส่หัวหน้ามันก่อน ใส่ยังไง ตีหัวหน้าเนี่ย เปลี่ยนหลงเป็นรู้อ่ะเข้าใจไหม กำหนดรู้หลงเลยทุกคนเวลามันเผลอปั๊บรู้เลยนั่นกำลังตีหัวหน้านะ เผลอปุ๊บรู้เลยอ่ะ เพราะเราถ้าเรารู้ตรงนี้ก่อนปุ๊บจิตมันจะตื่น ไอ้ตรงเนี้ย นะ ทีนี้เวลามันหลงเนี่ย มันจะลืมเชือกอยู่5 เส้นสังเกตไหมถ้าบอกว่าเชือก5 เส้นอะไรบ้าง สำรวจเฮ้ยตายังชัดอยู่ไหมหูยังชัดอยู่ไหมเนี่ยเชือกกายยังชัดอยู่ไหมกายยังรู้สึกที่กายอยู่ไหมว่ากายตอนนี้เป็นยังไงไหม เพราะถ้ามันเป็นไปกับคิดเนี่ยมันจะลืมหมดเลยนะ มันจะลืมหมดเลยเราไปกับคิดเนี่ย ไม่เดินอยู่ก็ลืมนะกำลังเดินอยู่ก็ลืมนะแต่ไปคิดหมดเลย เชือก5 เส้นอย่างเช็คเฮ้ย เช็ค ตา เช็คตาเช็คหูเช็คจมูกเช็คลิ้นเช็คกาย3 เชือกอ่ะคือตาหูกายตาหูกายตาหูกายเช็ค ดูซิ อ้าวตอนนี้หูได้ยินเสียงอยู่นะ ไม่ต้องสนใจเสียง แต่สนใจสถานีรับ ไม่ต้องสนใจเรื่องที่มันจะมา สังเกตดูบางทีเราไปสนใจเรื่องที่มาเนี่ยสนใจเสียงนู้นมันลืมสนใจหูตัวเองเนี่ย หรือบางทีไปดูอะไรก็อ้าวนู่นไปดูผู้รูปนู่นแต่ลืมไปว่าเอ๊ะให้ตาเราเห็นอยู่นะเนี่ยตอนเนี้ย แต่บางครั้งร่างกายเราเหมือนกันนะร่างกายเราเนี่ย เวลาเห็น เทคนิคก็คือให้กดอยู่นี่ไงเทคนิค <laughs> กดอยู่นี่ กดไว้เข้าไปกดไว้เข้าไป นะกดไว้เข้าไป นะมาก็จับมันใส่อยู่เนี่ย จับมันใส่ ก็จะเช็คอยู่เรื่อยๆไง ถ้าเราเช็คอยู่บ่อยๆปุ๊บเวลามันคิดเยอะๆสังเกตถ้ามันคิดเยอะๆลองเช็คดูที่ว่าเฮ้ยเราลืมส่วนไหน กลับมาที่ถ้าเราทำบ่อยๆมันจะกลับมาเช็คร่างกายเฮ้ยร่างกายนั่งอยู่ยังไงตอนนี้ อะไรบ้างกระพริบตารู้ไหม เนี่ย หายใจรู้ไหมกลืนน้ำลายรู้ไหมมันเย็นมันร้อนรู้ไหม มันเคลื่อนไหววูบวาบวูบวาบอยู่นี่รู้ไหมเนี่ยอย่างนี้ก็เช็คกาย เช็คกายนะเช็คทางกายอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายเนี่ย นั่งอยู่ในรู้ไหมเนี่ย ก็เช็คกาย เช็คกายจริงๆเห็นมันนั่งอยู่ เห็นทั้งตัวเลยมันนั่งอยู่กายเนี่ยเป็นเป้าใหญ่ อาตมาเลยบอกว่าไอ้กายเนี่ยเป็นตัวกลางๆไง ถ้าเช็คตัวกลางๆได้ปุ๊บเราจะเห็นตัวข้างๆเห็นตัวข้างๆเช่นตัวข้างๆคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเราจะเห็นมันเดี๋ยวมันจะมาหากายเองมัน นะหรือว่าความคิดเนี่ยมันจะเป็นตัวข้างๆเดี๋ยวมันจะกลับมาอยู่กับร่างกายนี่แหละอยู่ที่ใจเนี่ย ความคิดจะไปไหนก็ตามนะถ้าเราเช็คร่างกายปั๊บอ่ะมันเหมือนกลับมาเห็นฐาน ที่ตั้ง อ๋อนี่คือร่างกายเนี่ยร่างกายจึงเป็นที่ตั้งของตาหูจมูกลิ้นทั้งหมดเลยแม้แต่ใจอ่ะอยู่ด้วยกันนี่เลย แต่ จิตเนี่ยทำหน้าที่รู้ จิตทำหน้าที่รู้ ก็เลยฝึกสังเกตไปเรื่อยๆสังเกตไป คือทำให้มันต่อเนื่องท่านบอกว่ามันต่อเนื่อง แล้วเข้าใจไหมถ้าบอกว่าฉันจับปลาจับปลาเนี่ยเข้าใจป่ะ ฉันจับปลาน่ะฉันอยากจับปลาฉันไม่อยากจับอะไรเลย เวลาท่านบอกว่าฉันจับปลาเนี่ยจับยังไง รู้แบบไหน คือท่านจับปลาหมายว่าเผชิญมันเลยอ่ะเวลามันเบื่อก็อยู่บนนั้นแหละดูซิมันจะเป็นยังไงก็จับปลาไอ้ตอนมันเบื่อดูซิมันจะเบื่อสักขนาดไหน ไอ้ตอนมันคิดก็อยู่มันดูซิมันจะคิดสักขนาดไหนเนี่ยก็จะจับปลา เวลามันไม่ชอบใจเนี่ยเอาเลย แล้วก็จับปลาเวลาอยากกินไอ้นี่ ไปกินดูซิมันจะเป็นยังไงเนี่ยท่านก็จับปลา จับปลาหมายความว่าเวลาไอ้อะไรที่มันไม่ชอบแล้วมันไม่อยากทำอะทำเลยแล้วดูซิมันจะอึดอัดขัดเคืองเบื่อ ท่านยังไม่ได้เล่าประวัติท่านอีกอันหนึ่งท่านเลิกบุหรี่นี่นะ ท่านเลิกบุหรี่ท่านยังไงท่านจะจับปลายังไง หยุดดูดมันเฉยๆอย่างนี้แหละซื้อให้เพื่อนดูดด้วยแล้วก็นั่งดูเขาจุดไฟเขาแล้วก็นั่งดูน้ำลายมันไหล <laughs> ขนาดเนี้ยนี่ก็มันอินทรีย์อ่ะอินทรีย์มันกล้า ความเข้มแข็งอ่ะไอ้เรานี่ความคิดหน่อยก็กลัวแล้วเนี่ย <laughs> ใช่ไหมพอเบื่อหน่อยก็เนี่ยก็ไม่อยากจับปลาไง คือดูที่มันดิ้นขนาดไหนไอ้จิตที่มันเข้าไปดูอ่ะไปดูอยากสนุกสนานนะเอาดูสิมันดิ้นไปดิ้นไปอันเนี้ยมันทำให้จิตเรามีเข้มแข็ง อย่างเข้มแข็งเวลาเผชิญอารมณ์จริงๆอ่ะ เผชิญมันจริงๆเลย เนี่ย เห็นไหมเวลาไปทำนู่นน่ะเบื่อก็เบื่อฉันก็อยู่กับมันเนี่ยเดี๋ยวก็หาย ใช่ป่ะ แมลงหวี่มาบินมาบินมาโมโหหงุดหงิดก็เอาผ้ามาคล้องไว้ดูมันดิเอาปิดตาได้ยังจะวิ่งที่หูอีกวิ่งวิ่งวิ่งดูมันหงุดหงิดดูหงุดหงิดหงุดหงิดเดี๋ยวก็หายสังเกต มันไม่มีอะไรหรอกถ้าเผชิญนะถ้าเราหนีนะโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ มันจะไม่กล้าไงเขาว่าจับปลานี่หมายความว่าพอมันเกิดภาวะอะไรภาวะหนึ่งแล้วไม่หนี อยู่มันตรงนั้นแหละ อยู่จนกระทั่งมันสลายตัวไปเลย นี่ก็จับปลา ใช้ ศรัทธาวิริยะวิริยะแปลว่ากล้าหาญกล้าเผชิญ กล้าปล่อยให้ทุกอย่างเกิดเต็มที่เข้ามาเลยแหละ นะแต่ฉันจะดูมัน ไม่ห้าม แล้วก็ไม่ตาม ดูมันสิมันจะมาสักแค่ไหนให้เชื่อมั่นว่า เดี๋ยวมันก็สลายตัว ไม่ต้องกลัว เชื่อมั่นว่าอะไรเกิดขึ้นมาไม่มีอะไรไม่อยู่มันอยู่ไม่ได้เดี๋ยวก็จะดับลงดับลง นะ ให้ภาวะรู้เนี่ย มันได้ตื่นรู้อยู่ตลอดไม่งั้นแล้วมันจะไปตีหัวหน้าไม่ค่อยได้ ไอ้ตัวอวิชชาน่ะ ตัวหลงนี่แหละตัวหัวหน้ามันนะตัววิชาก็ตัวหัวหน้าหัวหน้าฝ่ายคนละฝ่ายกันเลยนะหัวหน้าฝ่ายหลงหัวหน้าฝ่ายเกิดทุกข์กับหัวหน้าฝ่ายดับทุกข์ไงเราก็จับหัวหน้าฝ่ายดับทุกข์ มาเห็นหัวหน้าฝ่ายเกิดทุกข์ ดูมันตรงเนี้ย เลยว่ารู้กับหลงรู้กับทั้งหมดเนี่ยสู้กันแค่สองเรื่องนี้เองนะ รู้ไหมเวลาปฏิบัติเนี่ย มันแค่สองเรื่องเท่านั้นเองนะ รู้กับหลงรู้กับหลงเท่านั้นเองถ้าเราพลิกให้มันรู้เยอะหลงก็จางไปเอง ถ้าหลงเยอะ รู้ก็ จางไปเองอย่างเงี้ย เราต้องส่งเสริมข้างรู้ให้เยอะ แล้วเดี๋ยวมันจะไปทำลายหลงเองมันหัวใจมันอยู่แค่นี้แหละ หัวโจกมันนะส่วนไอ้ตัวเล็กๆน้อยๆเช่นคิดนึกบ้างรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนั่นตัวเล็กน้อย ตัวเล็กน้อย ตัวหลอกล่อให้หลงต่อ แต่หัวโจกมันคือตัวหลง เลยบอกว่าเพียงแค่เพียงเพื่อรู้เพียงเพื่ออาศัยระลึกตัณหาและทิฏฐิจะอาศัยเธอไม่ได้จริงๆเลย เพียงแต่กระตุ้นตัวตื่นรู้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 อย่าไปตื่นคิดนะตื่นรู้ไว้ ตื่นรู้ไว้